สองแล้วสองแล้วไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาครับ ทำดียกมือขึ้น ในห้องสามารถ กดลิงก์จิ้มลิงก์ไปลงทะเบียนได้ นอกห้องเช่นกัน หากคุณสนใจก็มากดลิงก์ลงทะเบียนได้เลยค่ะนะ ทีนี้พาจะทวนว่าคนที่ใช้แอป Shopgenic โดยไม่ลงทุนอะไรสักบาท แล้วก็ไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้น คุณจะได้อะไรมั่งรายได้2ช่องทาง ช่องทางที่1เมื่อคุณดาวน์โหลดแล้วเนาะกดลิงก์เข้าไปกรอกแต่ต้องใส่รหัสสมาชิกของ Shopgenic โอ้ยขอบคุณมากนะคะพี่บัวขอบคุณมากสำหรับสายรัดข้อมูล ข้อมือนะคะ เนาะลงทะเบียนเสร็จ อะไรเสร็จแล้ว ทีนี้คุณสามารถโอ้พี่บัวขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้ยปรบมือให้ ลงทะเบียนเสร็จแล้วคุณแค่ช้อปปิ้งอะค่ะ จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆของคุณค่าน้ำค่าไฟได้เงินคืนนะคะ สิ่งสำคัญที่สุด คุณจะต้องเข้าไปใน Shopgenic เท่านั้นนะ อย่าไปเข้านอก เพราะบางคนก็โหลดไว้แล้วยกตัวอย่างมี Lazada อยู่แล้วใช่ไหมคะอยู่นอกจอขอบคุณมากนะคะ พี่บัวใช่ไหมพี่บัวปิดเป้าให้